วันนี้มาซาวน้อยบุ๋มบุ๋มว่าน้องซาวไม่กี่เพลงวันเนี้ย ด้วยความที่แบบมาช้าด้วยอะเนาะแล้วแบบ คือเอ็นดูอะทุกคนนั่งรถคงเหนื่อยมากนั่งรถ มาด้วยกันแน่คือแบบว่าน่าจะนั่งรถมาจากขอนแก่นด้วยกันเลย มาพร้อมกันชอบอะชอบ feel แบบกูซื้อรถ แล้ว เออขับมาทำมาหากินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย feel มันแบบ มันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกทุกคน เนี่ยมาอีกแล้ว นี่แหละคือแบบว่ามันเหมือนแบบว่านึกออกปะ เราเราซื้อรถแต่ใช้ด้วยกันน่ะ บุ๋มเป็นคนซื้อแต่ให้เพื่อนมาใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางที เราไม่ได้ไปอ่ะ แต่เออมึงยืมรถกูไปได้มันต้องขนาดไหนอ่ะ มันต้องไว้ใจหรือเชื่อใจขนาดไหนให้ใช้รถเพื่อนด้วยแต่ แต่อย่างว่าคนโก้เขาเปิดบริษัท เกี่ยวกับพวกนี้ดูแลศิลปินอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อย่างว่าแหละขนาดเงินเดือนมันก็ยังเข้าที่เดียวกันเลย ไม่ใช่เงินเดือน เงินเอ่อค่าตัวน้อง เข้าบริษัทคนโก้หมดเนาะเพราะว่าเขารองรับอยู่แล้วบริษัทนุกเขาทำ พวกนี้อยู่แล้วอืม ค่าตัวของปายก็เข้าของ เข้าบริษัทนุกอะไรอย่างเงี้ย อืม น่ารักกับทุกคน โอ้ยจะพูดอะไรเนี่ย โอ้กกหูแน่นอนคืนนี้
น้ำตามดแดงฝากมอบให้กับ เอฟ ซี อ้อมอกอ้อมใจทุกๆท่านทุกๆคนกันแล้วกันนะครับ มึงอีกทราบเพลงไหนนี่
หน้าเวทีมีเพลงอยากฟังเป็นพิเศษไหมครับ หืม โอ้ย เราร้องทุกซาวเลย อะไรนะครับ เราเคยร้องให้เธอฟังไปแล้ว ฮะ โสดนะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย คีย์บอร์ดหายไปแล้วเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มากๆครับ สาวๆชาวเมืองพิจิตรทุกคน นะครับมีมาเพิ่มไหมเนี่ยตอนเย็นเนี่ย ฮะ มีไหม มีแน่ใช่ไหมเนี่ย จะบอกนะมาตอนเย็นอ้างว้างกว่านี้อีก เออนะครับใครที่อยู่เมืองพิจิตรก็มาให้กำลังใจน้องๆหน่อยนะครับก็นะเดี๋ยวครับคืนนี้เจอกันแน่นอนครับกับพวกเรานะครับผมนุ๊กปายแล้วก็สิงห์มิวสิกแบนด์นะครับจิบเอ่อจิบอะไรวะ
จิบไวน์
อ่านั่งชิวๆรอก่อนหยุดเลยหยุดเลยเอาบ้างไปเลย ย่ำเลิกกันสิพ่อพอกันตี จังสัน ย้ายเราหายแล้วย่ำเลิกหายแล้วกลับบ้านเลยเด้อไม่ต้องพอ
อ่า
อ้าวเอาไหน นี่เจอก่อนบอ เอาว่างลงเดี๋ยวนี้ เอาลง นี่นี่นี่ พี่ต้อมพี่เต้ถ่ายไว้เลยนะ หนึ่งสองสามทั้งมอบปั๊บแล้วสุดท้ายตอนเย็นอันนี้เหมือนกันมอบบัวมอบบัวก็ไม่ติดนะครับสุดท้ายแล้วกลับบ้านไปเลยนะครับผมสุดท้ายไม่ต้องมอบนะครับ เอาไงเอาไงเอาไง เอาไง
เอา ถ้าความน่าจะเป็นปุ๊บเขามอบของให้ตอนนี้เขากลับบ้านกันหมดไปเลย แล้วคราวนี้ ไม่เหลือใครเลยทำไงทีนี้
หนู หืม อนุโลมให้เดี๋ยวฝากทีมงาน
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
หนู เอาอนุโลมอันเดียวฝากทีมงานเลย ฝากทีมงานเลย
นี่แหละ
จะกินหยังแต่ละเมื่อแต่ละ มันสุดท้ายพระจะพ่อได้พอกัน เอ้าเจอกันครับพี่น้องเมืองพิจิตรครับเดี๋ยวนุ๊กปายขอกลับไปแปรรูปแปรโฉมสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับคืนนี้ครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับเดี๋ยวพบเจอกันครับบ๊ายบายครับ
ว้าว my god นะ ฟังเสียง ฟัง ฟังเสียง
มาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปิดเสียงก่อน ตอนนี้ วันนี้อาจจะต้อง refresh เอ่อใครดู Facebook แล้วมันค้างนะวันนี้อาจจะต้องกดออกแล้วเข้าใหม่ แล้วก็ refresh Facebook บ่อยๆ นิดนึงนะครับ ผมสวิตช์ระหว่างระบบหลักกับระบบสำรองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ระบบเอ่อไลฟ์หลักของเราเน็ตมันตกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต reset แล้วแก้ไขเซิร์ฟเวอร์สักนิดนึงเนาะนะครับ แล้วก็แล้วก็ที่เสียงก้องก้องหรือว่าเสียงมันฟังไม่ชัดผมเอ่อสวิตช์เป็นระบบ ผมสวิตช์เป็นระบบสำรองนะครับ ระบบสำรองมันจะดู ถ้าใครเห็นถ้าใครดูออกนะระบบสำรองมันจะไม่มีโลโก้ขึ้นนะครับ เป็นระบบที่ผมต่อเอาเสียงตรง เข้าไปในตัว Stream Live ที่ที่เก็บระบบสำรองเอาไว้นะครับอ่ะนะครับ ออกแล้วเข้าใหม่ได้แล้วใช่ใช่บางทีมันค้าง เพราะว่าถ้ามันในระบบหลักค้างเนี่ย ผมจะยิงระบบสำรองไว้นะครับ การยิงระบบสำรองแล้วผมสวิตช์เนี่ย มันอาจจะทำให้บางทีมันต้องกด refresh ใหม่นะครับ แล้วมันถึงจะเห็นระบบสำรองนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขปัญหาเน็ตให้เนาะนะครับ เพราะว่าวันนี้หลายๆช่วงที่เราไลฟ์ไปเน็ตมันตกเยอะ นะครับ Facebook ไลฟ์ดูไม่สะดุดนะคะสะดุดครับสะดุด เพราะว่าผมเช็คสัญญาณอยู่มันจะสะดุดหลายช่วงนะครับเน็ต เน็ตตัว ห้าจี กับ สี่จี ของเครือข่ายสีเขียว ผมว่ามันอาจจะเข้ามาไม่ถึงห้องในห้องในหอนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเน็ตเป็นใช้เน็ตสถานที่แล้วก็ เอาตัว เราเตอร์ที่รับสัญญาณเน็ตไป ไปไว้บริเวณด้านนอกน่าจะรับสัญญาณได้ดีกว่านี้เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขวันนี้ยอมรับว่าสัญญาณตกจริงครับ ยอมรับนะครับว่าสัญญาณตกจริงมันจะสะดุดครับ นะครับเดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับผิดเราก็ยอมรับเดี๋ยวแก้ไขให้ เนาะเดี๋ยวพยายามแก้ไขให้นะครับ อ่ะโอเค ฝาก stream live ในวันนี้ด้วยนะครับ หนึ่งสี่เก้านะครับเจอกันที่ กลุ่มปิดวันนี้สามทุ่มนะครับเข้าออกใหม่หลายรอบก็ไม่เห็นหมายถึงคอมเมนต์เนาะโอเคครับ ถ้าคืนนี้สะดุดอีกผูกคอตายเลยใจเย็นฮะเดี๋ยวตายกันทั้งด้อมฮะ <laughs> สะดุดแน่นอนฮะ เดี๋ยวแก้ไขเดี๋ยวแก้ไขยอมรับยอมรับว่าเน็ตมันสะดุดเพราะมันเป็นฮอเราไม่เคยมาไง มันก็ต้องทดสอบดูนะครับว่าเป็นแบบนี้แหละเนาะ โอเคแล้วปิดเสียงพอน้องขึ้นรถไปแล้วเราจะได้เช็คกัน sound check เอ่อเช็คเน็ตเช็คอะไรหลายๆรอบเราจะได้รู้ปัญหานะครับปัญหามันเกิดก่อน ดีกว่า ให้มันเกิดในช่วงไลฟ์เนาะ